เดี๋ยววันนี้ผมโค้ชติ๊กนะ ผมจะพามาดูบ้านเดี่ยวสองชั้นหกสิบกว่าตารางวานะครับ แถวจตุโชติหลังนี้เพิ่งประมูลมาใหม่ๆแกะกล่องเลยนะครับ มาดูสภาพเลยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยพวกพื้นเพื้นต่างๆยังดีหมดรั้วเนี่ย ไม่ต้องทำใหม่เลยนะ แถมกรอบสแตนเลสอย่างดีนะครับ ตอนนี้กำลังให้ช่างเนี่ย เข้ามา เคลียร์พื้นที่อยู่นะครับ อืม สภาพเนี่ย ฝ้าอาจจะต้องรื้อใหม่นะครับดูฝ้าต้องอาจจะต้องรื้อใหม่หมดไม่เป็นไรแต่ว่าโครงสร้างหลักเนี่ยทุกอย่างเนี่ยยังดีอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ ชั้นล่างปูแกรนิโต โอ้สภาพที่โอเคเลยนะ อืม ยอดเยี่ยมมากเลยอ่า built-in อย่างนี้ ถ้าดูสภาพอย่างนี้แล้วอาจจะวิธีการนะ มันทำได้สองวิธีวิธีแรกอาจจะรื้อทิ้งก็ได้วิธีที่สองอาจจะให้บริษัทเฟอร์นิเจอร์พวกนี้ มาแก้ หรือหรือมาซ่อมแต่ว่าราคามันจะ สูงนิดนึงแต่ว่าก็คุ้มอยู่นะเพื่อความสวยงามอ่ะเดี๋ยวมาดูห้องน้ำโอ้ห้องน้ำทุกอย่างแบบนี้เนี่ย สบายมากเลยนะแทบไม่ต้องปูใหม่เลย นะครับ อ่ะมาดูห้องครัวมีไหมเนี่ย โอ้ครัวพร้อมนะครัวพร้อมครัวพร้อม เห็นไหมสภาพ นะสภาพนี่ไม่ต้องห่วงเลยบิวนี้เอาไว้ได้นะ เออสภาพอย่างนี้โอเคเลย นะ ของเดิมเนี่ยกระเบื้องเนี่ยใช้ของเดิมได้หมดนะครับเพียงแต่อาจจะต้องยาแนวใหม่ นะกระเบื้องรอบบ้านเนี่ยดีมากนะครับอ่ะเราเดี๋ยวเรามาดู มาดูโอ้ข้างหลัง โล่งด้วย โปร่ง อ่าใกล้ๆกับทางด่วนด้วย อ่าขึ้นลงทางขึ้น ใช่ ขึ้นลงทางด่วนสะดวกเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูชั้นสองกันเนาะ มาดูชั้นสองกันมาดูชั้นสองกัน โอ้โหบันไดนี่ยัง สวยเอี่ยมอ่องอยู่เลยนะ ไม่ต้องเสียเวลามาทำบันไดใหม่ นะครับ ใช้ของเดิมได้เลย โอ้ประตูทุกบาน นะครับ ประตูทุกบานยังดีอยู่เห็นไหมครับ พื้น ยังดีอยู่ เออมีเฟอร์นิเจอร์ built-in เรียบร้อย แต่ว่าประตูตรงนั้นอาจจะต้องซ่อมแซมหรือไม่ก็เปลี่ยนใหม่เลยก็ได้ นะครับนะมาดูห้องนี้ห้องน้ำโอ้ ห้องน้ำก็ยังปิ๊งอยู่เนาะ เพียงแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนอุปกรณ์บ้างนะ อ่ะมาดูสองห้องนี้บ้าง ห้องนี้ก็โอเคอยู่นะพวกนี้เนี่ย อะไรต่างๆเนี่ยสามารถใช้ได้ดีหมดเลยนะครับอ่ะมาดูอีกห้องสุดท้าย นะครับ โอ้เนี่ยครับ เห็นไหมครับ สภาพทรัพย์เนี่ยโดยภาพรวมเนี่ย สภาพเนี่ย เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ พอสภาพทรัพย์เป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนั่นหมายความว่าเราไม่ต้องกังวลเรื่องการซ่อมเลย แบบนี้ผมบอกเลยซ่อมน้อยมาก ไม่ต้องเสียเวลาตอกเสาเข็มทำโครงสร้างนะครับ นี่คือจุดขายของมันนะครับ เดี๋ยวจะมีทรัพย์ใหม่ๆจะมาให้พวกเราดูเรื่อยๆนะครับ วันนี้ให้เราดูเป็นตัวอย่างไว้ก่อนเผื่ออนาคตเวลาเราจะเราจะประมูล ถ้าได้ทรัพย์แบบนี้ถือว่า number one เลยครับสวัสดีครับ โอเค